กิจกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ในพื้นที่ตำบลเกาะทวด อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช จากการลงพื้นที่สำรวจผลผลิตทางการเกษตรภายในชุมชน พบว่ามีผลผลิตทางการเกษตรจำนวนมากที่น่าสนใจ ทางทีมงานได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้ร่วมกันนำผลผลิตทางการเกษตรมาแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่า และเป็นอาชีพเสริมให้คนในตำบล ซึ่งผลผลิตทางการเกษตรที่ได้เลือกมาในครั้งนี้ ได้แก่ พริกและมะพร้าว จากที่ทีมงานได้พูดคุยปรึกษา จึงได้เห็นพ้องกันว่า ในพื้นที่ตำบลเกาะทวด มีการปลูกพริกและมะพร้าวจำนวนมาก ทางทีมงานจึงได้นำพริกมาแปรรูปเป็น ยาหม่องจากสารสกัดจากพริก โดยยาหม่องจากสารสกัดจากพริกที่ได้จัดทำขึ้นในครั้งนี้ มีส่วนประกอบจากพริกที่ได้จากในพื้นที่ ซึ่งได้รับมาตรฐาน GAP จากชาวตำบลเกาะทวด จึงทำให้เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนตำบลเกาะทวด และในส่วนของมะพร้าว ได้นำมะพร้าวมาแปรรูปเป็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น โดยการนำมะพร้าวที่ได้รับการคัดสรรเฉพาะ ได้รับมาตรฐาน GAP จากแหล่งผลิตชั้นดีของตำบลเกาะทวด ซึ่งได้รับการดูแลอย่างดีตั้งแต่ขั้นตอนการปลูก จนถึงกระบวนการการผลิต เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ 100% ปราศจากสารเคมี โดยกระบวนการการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ไม่ได้ผ่านกระบวนการความร้อน จึงทำให้น้ำมันมะพร้าวมีกลิ่นหอม และมีสีใสธรรมชาติ ซึ่งทั้งนี้ก็ยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลผลิตทางการเกษตร และเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้คนในชุมชน